สวัสดีครับพี่น้องเช้านี้พบกับผมเขียวคอนเดิมครับเป็นเช้าวันอังคารที่ 25 ตุลาคมครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้จะ7 โมงแล้วครับ6 โมงกว่าๆออกมา พาเอารถมาเติมน้ำมันครับเตรียมตัวไว้จะไปตอนนกเป็นเช้ามื้อเช้า น้ำมันรถเหมือน มาเติมอยู่ปากซอยนะครับคลองสามเขานี่แหละก็นกติดมาน้ำครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นนกที่ มีคารมครับ มันมีคารมมีคู่อ่างครับคารมบ่ค่อยมีปานใดดอกแต่ว่าอ่างแค่ก้อน เดี๋ยวเอานกมาใส่เบิ่งครับวันนี้มาก็เป็นสยามครับพี่น้อง มาก็เป็นสยามนกต่อโตไม้นะครับปลาลอย พามาฝึกสายไฟครับพี่น้อง พาฝึกสายไฟนี่ครับดิ้นดิ้นอยู่นี่ เป็นสยาม ดิ้นดิ้นอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวมาขึ้นใส่หันลงมึงนะครับเนาะ ก็สิมีเชลยเขามาห่วมบ่นี่ครับ เพชรสยาม นก จาก อุทัยธานีครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งไปทำกันว่าสิหมานบ่ปกติแล้วสิหมานครับ แค่ขันบ่ให้ท่านเก่งดอกแต่ว่าก็มีหมานอยู่ ผมซื้อก็เสื้อใจคน แบ่งแหละครับเพิ่นว่านกตัวนี้บินคู่มาครับเขาพะเนียดเป็นนกบินคู่ครับเป็นนกมงคลมาเอากับคนกับคน เป็นแต้มที่7แล้วครับสำหรับ เอ้า แต้มที่6แล้วครับ เจ้าเพชรสยามนี่แต้มที่6มันนี่มึงสิแต้มที่7สิมาบ่ จังติดตามผลงานนะครับเนาะ นี่อยู่เหนือพะเนียดนิดเดียวครับพี่น้อง ตีกันจะลงมาเพชรสยามผมบ่นี่ หวงทินอยู่แต่ว่าบ่มาหานกต่อไหม ก็เหียดอยู่ได้ล่ะเพชรสยามก็ได้ ครับมาแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว โดดเห็นไหมเพชรสยามจะเข้าฟ้อมมาตกนะหมานอยู่นะ นั่นเด้ เรียบร้อยครับพี่น้องครับเพชรสยามจัดให้แล้วครับหมานอีหลีเพชรสยามนี่ เอาละครับพี่น้อง เพชรสยามจัดเชลยให้แล้วครับแต้มหนึ่ง อันนี้เป็นนก แข้งสีกุ้งแห้งครับเหลืองๆ นี่ผมพาเพชรสยามออกมาฝึกปะเนียดครับแต้มที่7เพชรสยามผมนกไม้ ฝึก สายไฟครับเพราะว่าเป็นนกตาลอย ได้แล้วครับ นี่ <coughs> ออกจะได้ในแท่นั้นเพชรสยามนี่ มีหมานครับ <coughs> โอ้นกประทัดไงครับ นกเป็นเบา ลายคอกำลังจะขึ้น ลายคอกำลังจะขึ้นครับ โอ้เป็นลายคอตอกครับพี่น้องปีกคนนี่ คอตอกงามดี ผูอยู่ครับเป็นนกผู เป็นนกผูแข้งดีแข้งกำไรครับ ผู้บ่าวซ้ำหน่อย 1 2 3 4 5 6 7โอ้แหวงหลายเลยครับ แหวงหลายเลย จังห้อยปากงาม จังห้อยปากจะวักลงงามครับพี่น้อง แต่ว่าข้ามสวยข้ามแหล่ดี ที่จิตอยู่ อ่ะแต้มเดียวก็กลับบ้านแล้วครับมื้อนี้ 25 ตุลาคม 2565 ครับ จัดให้แล้วเพชรสยามจัดให้แล้วพี่น้องนี่ ผมอยู่ที่หมู่ที่1นะครับ ซอย3ตำบลคลอง3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ ก่อนไปทำงาน จัดได้เฉลยกับบ้านตัวนึงละโอเค ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามผมงานของผมเขียวคอนเดิมนะครับเนาะ เข้ามาเบิ่งในช่อง YouTube เขียวคอนเดิม ให้กำลังแรงใจ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเลยนะครับเด้อสำหรับผู้ท่านติดตามครับ เพื่อเป็นแรงใจครับผมเขียวคอนเดิมครับสวัสดีครับ